สวัสดีครับ วันนี้มีมีดเหน็บนะครับ พร้อมฝักนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ มีดเหน็บชุดนี้นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นงานทำผิวไฟนะครับ ก็คือขาวครึ่งใบดำครึ่งใบนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ 9 ชุดนะครับ แต่ว่าเอามาวางเรียงกันบนโต๊ะนะครับ ได้อยู่ 7 ชุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ชุดนะครับ อีก 2 ชุดคือวางเรียงไม่ได้ครับเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเล่มแรกกันนะครับ นี่นะครับ เล่มที่ 1 นะครับ เล่มที่ 1 นี้ก็จะเริ่มจากเล่มที่สั้นที่สุดนะครับ เล่มที่สั้นที่สุดยาวอยู่ที่ 11.3 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 2.3 นะครับ ตรงนี้มันอานะครับ ตรงนี้มันอาเดี๋ยวผมจะค่อยๆวางนะครับ 2.3 นะครับ สันนะครับ นี่ครับ ตีเป็นงานไล่ปลายนะครับ เก็บงานดีมากครับ สันตรงเดะเลยนะครับ สันหนาอยู่โดยประมาณนะครับ 7 มิลนะครับ เกือบ 8 มิลนะครับ ทั้งหมดเลยครับ สันอยู่ประมาณ 7-8 มิลนะครับ ก็ตีไล่ปลายสันตรงประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ด้ามนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับ แล้วก็ใส่กาวตรงนี้นะครับอีพ็อกซี่นะครับ เพื่อความแน่นนะครับ แล้วก็ตอกหมุดทองเหลืองนะครับ ยึดไว้นะครับ ความสวยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าทั้งหมด 9 เล่มนะครับ เป็นงานที่ทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นงานปราณีตนะครับ ทรงเหมือนกันหมดทุกเล่มนะครับ เป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนฝักนะครับ เป็นฝักไม้ประดู่นะครับ นี่ครับ แน่นนะครับ ราคานะครับ ตกอยู่ที่เล่มละนะครับ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่2นะครับ เนี่ยครับเหมือนกันเปียบนะครับ ความยาว 11.4 ครับ ความกว้างก็เท่ากันแล้วครับ 2.3 นะครับ เนี่ยครับ 2.3 นะครับเท่ากันนะครับ สันก็เท่ากันครับเนี่ยครับดูครับ7 มิลนะครับเป๊ะเลยนะครับ นะครับ พร้อมฝักนะครับ เล่มที่3นะครับ นี่ครับเหมือนกันเปียบนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.8 นะครับ ความกว้างก็ 2.3 นั่นแหละครับเนี่ยครับสันก็ 7 มิลตัวนี้น่าจะ 8 มิลนะครับเนี่ยครับ ตรงเดะนะครับ เหมือนกันเปียบนะครับ ฝักครับ เล่มที่4นะครับ เล่มที่4ก็จะยาวขึ้นมานะครับ 11.9 นะครับ นี่ครับ เล่มที่5นะครับ เล่มที่5ก็จะอยู่ที่12 นิ้วนะครับ นี่ครับอยู่ที่12 นิ้วนะครับ เหมือนกันเปียบนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็จะรวบรัดขั้นตอนนะครับในการ รีวิวนะครับ เล่มที่6นะครับ ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เล่มที่6ก็ 12.1 ครับเนี่ยครับ เหมือนกันเปียบนะครับเนี่ยครับทรงเดียวกันเลยนะครับ ครับฝักนะครับ เล่มที่7นะครับ เล่มที่7ก็จะยาวขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 12.4 นะครับเกือบ 12.5 นะครับ เนี่ยครับเหมือนกันเปรียบเหมือนกันนะครับรูปทรงนะครับ แตกต่างกันที่ความยาวนิดหน่อยเองนะครับ นี่ฝักนะครับ ก็นี่เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับมีดเหน็บพร้อมฝักนะครับ เลือกได้เลยครับเล่มที่1 2 3 4 5 6 7นะครับ มี9เล่มนะครับแต่เอามาเรียงไว้ไม่หมดนะครับ ราคามีดพร้อมฝักนะครับ 1,600 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ รายละเอียดนะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับในช่องรายละเอียดแล้วก็ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ทั้ง เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทั้ง ID Line นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่มละ 1,600 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบ งานรีวิวนะครับ มีดเหน็บพร้อมฝักเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ 1,600 บาทครับ สวัสดีครับ